กองทัพภาคที่2 ฮึ่มเขมรป่วนตาเมือนธม ถ้าคุมไม่ได้ ต้องปิด ระดมชุดควบคุมฝูงชน ลงพื้นที่แล้ว จากกรณีที่เมื่อวานนี้ วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 รัฐบาลกัมพูชาจัดรถบัสกว่า 23 คัน พาชาวกัมพูชาในกรุงพนมเปญไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย นอกจากนี้ยังพบว่า ชาวกัมพูชากลุ่มนี้ได้พร้อมใจกันถือป้ายไวนิลเคลมพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว มีรายงานเพิ่มเติมว่าชาวกัมพูชาที่จะเดินทางไปยังปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควายชุดนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชา ทั้งเรื่องการเดินทางและอาหารการกิน รวมทั้งยังแสดงเชิงสัญลักษณ์ ยั่วยุ โชว์ป้ายในพื้นที่ปราสาทด้วย โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยหลายคน ต่างพากันมายืนรอต้อนรับบริเวณบันไดทางขึ้นตลอดทั้งวันเป็นจำนวนมาก จนเวลาผ่านไปใกล้จะถึงเวลา 15 นาฬิกา ก็เริ่มพบว่ามีตัวแทนของคณะชาวกัมพูชา สวมเสื้อสีขาวดังกล่าว ทยอยขึ้นมาดูลาดเลาก่อน ประมาณ 6 คน หลังจากเห็นนักท่องเที่ยวชาวไทยมายืนรอ นั่งรอ บริเวณบันไดทางขึ้นเป็นจำนวนมากผิดปกติ ก่อนจะค่อยๆ พากันทยอยขึ้นมาประมาณ 30 คน โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยที่นั่งรอ ได้ตะโกนเป็นภาษาอังกฤษว่า Welcome to Thailand อีกด้วย ขณะที่บางคนก็ตะโกนเสียงดังว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของไทย และส่งเสียงเรียกโมนิก้าต่างๆ นานาทำให้ทหารไทยและทหารกัมพูชาต้องมาห้าม เพื่อเกรงจะเกิดการกระทบกระทั่งกัน
โมนิก้ามาหรือยัง โมนิก้ามาหรือยังรออยู่โมนิก้า เอ้ย
นอกจากนี้ยังพบชายกัมพูชาที่เดินลงจากตัวปราสาทก่อนจะข้ามเขตกลับตะโกนโวกเวกโวยวายเป็นภาษาเขมรและชูมือขึ้นมา ก่อนที่ทหารเขมรจะห้ามปรามและพาตัวกลับ ไม่พอยังพบชายเขมรสวมเสื้อขาวสัญลักษณ์ดังกล่าว ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่าเป็นบุคคลที่ถือป้ายประท้วงขึ้นมายังตัวปราสาท และใช้มือถือเดินถ่ายภาพไปทั่ว ไม่นานก็เดินทางกลับแต่มิได้ถือป้ายใดๆเข้ามาด้วย และยังมีหญิงชาวกัมพูชาอีกหนึ่งรายที่โวยวายในตัวปราสาท แต่ถูกทหารกัมพูชานำตัวกลับลงไปทันที เพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวาย และการกระทบกระทั่งจากมวลชนชาวไทยที่เข้ามาเป็นจำนวนมาก ต่อมาทางด้านพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่2 กล่าวถึงกรณีกัมพูชาขนประชาชนกัมพูชาหลายรถบัสขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควายของไทยว่า รู้สึกยินดีและขอต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาและประเทศอื่น ๆ ที่มาท่องเที่ยวและเยี่ยมชม ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายของไทย ทั้งนี้นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กองทัพภาคที่ 2 ได้กำหนดไว้ โดยได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก และดูแลนักท่องเที่ยว เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่ก่อความวุ่นวาย เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้เข้าเยี่ยมชมได้ตามปกติ ทั้งนี้ทั้งปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญของไทย และมีประวัติศาสตร์มายาวนาน หากนักท่องเที่ยวคนใดก่อเหตุวุ่นวาย เจ้าหน้าที่มีมาตรการดำเนินการจากเบาไปหาหนัก ดังนั้นขออย่าให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว เพราะนักท่องเที่ยวทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานของไทย ต้องเคารพกฎระเบียบไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่ภาพคนไทยพร้อมข้อความภาษาไทย และภาษากัมพูชาระบุว่า รวมใจคนไทยใส่เสื้อไทย ต้อนรับนักท่องเที่ยวกัมพูชา ด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพจากเจ้าของบ้านตัวจริง ล่าสุดทางเพจกองทัพภาคที่ 2 ได้โพสต์ข้อความบอกว่า จากกระแสที่กัมพูชาขนนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม ปราสาทตาเมือนธม กองทัพบกมีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ โดยได้แชร์โพสต์ของเพจกองทัพบกทันกระแสที่มีแบนเนอร์ระบุว่า กองทัพบกเตรียมการดังนี้ จัดระเบียบร่วมกัน ถ้าคุมไม่ได้ต้องกำหนดมาตรการการปิด เตรียมชุดสืบสวน ชุดควบคุมฝูงชน ทั้งชายและหญิง และรถกระจายเสียง อนุญาตให้ประชาชนกัมพูชาขึ้นมาชุดละ 100 คน รอบละ 30 นาที เตรียมล่ามภาษาเพิ่มเติม เตรียมเจ้าหน้าที่จากทุกส่วน ป้องกันการกระทบกระทั่ง อย่างไรก็ตามทางเว็บไซต์ ศูนย์บริการภาครัฐเพื่อประชาชน ก็ได้มีการเผยแพร่มาตรการดังกล่าวด้วย และต้องรอความชัดเจนจากกองทัพบกอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ